หมอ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  อยู่นี่เนี่ยโอ้โหไม่ได้ดู จี พี เอส เหรอวะ
อันนี้อุบัติเหตุใช่ไหมครับเรียกศพให้หมอหน่อย
ต่อเลย ยังไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คือเกิดอะไรขึ้น
แป๊บนึงนะครับ
ถ้าเจอแบบนี้อีกเรียกเรียกตำรวจเลยนะ
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
ก็ถอยออกมาถ้าเขายังตีกันอยู่อะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าเกิดแบบเขาแทงต่อหน้าแทงต่อหน้าเราอะแบบยังไม่ได้ไฟกันแทงต่อหน้าเราเราก็ประกาศแบล็คลิสต์เลย
โอเคโอเค
อาหารหมดครับ
หนูไม่เห็นครับหนูเห็นแค่ว่าวิ่งวิ่งไล่อย่างเดียว แล้วตรวจบัตรครับ
หมอใส่แว่นแล้วหมอยังไม่เห็นอีกเหรอครับ
อาหารหมดครับหมอ
ฉีดยาไหมคะเออ ข้าวหมด
ไม่เดี๋ยวมารอร่างบ้ามันมัน หรือไม่มันก็อาจจะ นั่งสำนึกก็ไม่ทันเลยอยู่แล้วสำนึกทำควยอะไรสัตว์ ไม่มีทางให้มึงสำนึกอยู่แล้วไอเด็กเหี้ย
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับฉีดฉีด
หมอมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
หมอ
คือหนูเรียกเข้าพื้นที่ครับเพราะว่าเพราะว่าเขาบัมรถ
โอเคครับ
ใช่บัมรถแล้วก็ถืออาวุธ
จะพา
ก็คือ
โดนแทง
แต่ว่าหนูไม่เห็นตอนที่เขาฆ่าครับ
นะครับพูดดังๆครับผมไม่ได้ยินนะ
โหลครับ
โดนโดนแทงครับโดนทำร้ายร่างกายเจ็บ
ครับผม
เอาเอาไปรถแป๊บหนึ่ง ของแท้แท้วะอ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 ะ
<laughs>
อยู่แถวนี้แหละ น่าจะแอบอยู่แถวนี้มั้ง เอ้ยอยู่ไหนวะไอ้น้อง เฮ้ยไอ้บรูคส์ <coughs> บรูคส์
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อ่ะอยู่ไหนน้อง
เราพี่เนี่ยแทงมันอยู่เนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันแพ้ผมไปสองรอบมันผมส่งโลฮะ
ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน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 
ส่งโลฮะที่เดิมที่เดิมที่เดิมตำรวจมาละ
เออ มันแพ้โอ้มันโดนมันโดนมันโดนบุ๊คคิวเฮีย
ฮะ
มีโดยบุ๊คคิวเฉยโคตรกากอะมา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 ตามมาตามมาตามมา โอ้อะไรอะไรอะกากเกินไอ้เฮีย ข่วยแล้วก็บอกว่ารับตัวเก่งไอ้สัตว์
ได้ได้ปะคนเยอะๆ
เก่งของมึงไม่ได้ครึ่งน้องกูเลยไอ้น้องเฮียกาก
ไอ้เชี่ยไม่อยากกากกับพี่เหี้ยแดกเกอร์หนึ่งหนึ่งกับกูไอ้เหี้ยมันหนีไปแล้วน่ะไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหนมันไปไหนละไปไหนละ
อดี
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยสองรอบแพ้กูสองรอบไอ้เหี้ยกูขำจัด
เด็กเด็กเกอร์แพ้ปลาฉลามเหรอเพื่อน
เออไอ้เหี้ยเอ้
อดี
โหกากเกินไอ้เหี้ย
ยมันอายแล้วมันหามันมันหาไปแล้วน่ะ
อายอายอายกูบอกเลยอายอายตัวไหนตัวไหนตัว้ไหนตัวไหนมันมันชื่ออะไร
โอ หัวดำๆอ่ะไม่รู้อ่ะหัวดำๆอ่ะ
เอ้ยมันขึ้นรถไม่ได้วะ
เออมันอายแบบหมอตำรวจมาสองรอบมันหนี
ไอติ่มปะไอเหี้ยติ่มปะ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันทรงมันประหลาด
ขึ้นไม่ได้ลองขึ้นดิลองขึ้นดิลองขึ้นขึ้นได้ปะ
หนีไปเลยอะขึ้นไม่ได้
อ๋อรถพัง
ขึ้นขึ้นมัน
ซ่อมมีซ่อมมีกล่องมั้ง
อ๋อมันต้องซ่อมมัน
มีอยู่
ไม่มีไม่มีเลขเจ็ดเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
เหี้ยเออมันหนึ่งหนึ่งแพ้ผมสองรอบมันไปเลยถ่ายรูปไม่ได้เหี้ยจอดำโอ้ เสียเสีย
พับจอเลยพับจอเลย
อะ
มีดแพ้ปากหลามไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งแบบแขนจัดเอาหมอชุบมาแม่งแทงต่อหน้าหมอเลยหมอแม่งก็ไม่ทำอะไรกูแทงแม่งต่อเลยไอ้เหี้ยเออแล้วแม่งก็ตายเหมือนเดิมสุดท้ายเหี้ย
ใช่เหรอหัวร้อนเหรอ หัวร้อนเหรอ หัวร้อนจีเหรอหัวร้อนเหรอจ๊ะหัวร้อนเหรอ
มันไปไหนกันแล้วอะ
เออแม่งหนีกูเลยเหี้ยเอออะไรวะ
มันเป็นธนาคารเหรอ
มีธนาคารด้วยเหรอไม่มีไม่เห็นนะ
ไปกันต่อ
ไม่มีเมื่อกี้แทงขาดเมื่อกี้แทงขาดมาแทงขาดดำ
สีสีอะไรสีดำเหรอ
น่าจะดำ
ไอติ่มไง
ธนาคารดำน่าจะไอติ่มปะ
ไอเชี่ยติ่มเลยไอตัวโง่
ไม่ใช่
ว้า
เลยไอเชี่ยนั่นน่ะ
อ้าว มันมีอยู่สองตัวนะมีไอ้เหี้ยติ๋มกับไอ้เหี้ยโปโลอะที่มันอยู่คู่กันอะ
ไอ้ที่นี่มาคนเดียวมามันมาคนเดียวมาคนเดียวสีดำ
ผมสีอะไรผมผมสีอะไร ผมสีอะไร ผมดำ เห็นปะได้ยังถ่ายรูปได้ยัง
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว อยู่ในแชทมาขวา
อ๋อ รู้แล้วใคร ไอ้เหี้ยยุงไอ้สัตว์
ชื่อยุงเหรอพี่
เออมันคือไอ้เหี้ยยุงใช่
ยุงด้วยเหรอ
โอเคชื่อยุงโอเคมันชื่อเฮียชื่อยุง
เต็มเลย
ลองลองทีทีลองทีทีแล้วไม่ได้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 
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลงลงเลยลงได้ปะ
ลงมาเพื่อน
ลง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 
เดี๋ยวไปคุยข้างล่างดีกว่าไปคุยข้างล่างดีกว่า
พา ยู เอฟ ไปข้างล่างหน่อย
ไปไปข้างล่างดีกว่าเว้ย
ใครใครไม่ใช่ ยู เอฟ ไม่ให้เข้านะ
ใช่ครับใช่อย่าอย่าอย่าให้คนนอกเข้ามานะ
เข้าได้แต่ ยู เอฟ นะครับ
ไล่ไล่ไล่คนนอกไปนะครับ
ใครใครที่ไม่ใส่ฟังนะ
สภาไล่ไล่
ใส่ ยู เอฟ มึงจับปรับไปเลยนะ
ได้ครับได้
ไว้ก่อนเลยครับ
มันมันแต่งไม่เต็มใช่ปะ
ลองรอแบบ
ใช่ครับใช่
เลี้ยวเลยกูกูเลี้ยวเลย
ใช่
ผิดซอยจัดอะ
เออทำอะไรผิดอะทำอะไรแกก็ไม่เอาทำอะไรก็ไม่ชอบอ่ะโห
แล้วมันไปไหนแล้วน่ะมันโต
ไม่เป็นไรละยี่บางโตแล้ว
ไม่ไหนวะ
อยู่ข้างในวะ
แล้วผมไปตีเกตถามแอดมินแอดมินบอกให้มาทีทีแล้ว
ไหนเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ไปเรื่อยเฮียเนี่ย
จริงจริงมาก
คือพี่เอาสินสงครามไปแล้วเหรอ เออสุดยอด
พี่มานี่พี่พี่มานี่
นี่คือรถ
ครับเปิดเปิดเปิดหน่อยครับทีซีครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ยินอยู่ข้างลึกเลยอยู่ข้างล่างลึกเลย ของแท้แท้วะอ่ะเอ้ยคาเพนดิน้องใกล้ๆผมสั่งในพิกิจนะวันท่าเดียวที่
สวัสดีครับพี่ชาย
มึงกดกันไม้ตัวให้หมดเลยกดกดกดเงินในธนาคารไว้หมดเลยไว้ให้ตัวเลย
ของเจ้ของพี่รู้ว่า
เราได้ทำการ
ลงตอนสองทุ่มทุกครั้งเลย
เขามาคุยเรื่องผมหรือเปล่าพวกผมอะ
สองทุ่มอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
เอ้า
ไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างค่ะ
ชื่ออะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยครับ
จะร้องก็ร้องเลยเฮียร้องดังเลยขอขอเวลาตอนร้องอะขอแบบโหยหวนเหมือนหมาเหมือนหมาแบบกำลังจะแบบติดสัตว์อะเด้อขอร้องดังๆอะ
เราพี่เชื่อมั้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
บอกเขาดีนะครับ
เราพี่พี่ผู้หญิงเขาหาชื่อให้ผมไปไปมาไหมไหนพี่
ผมผมว่าว่าทำไมประประกาศชื่อผม
อะไรนะอะไรนะ
ไม่รู้
บอกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ชุดลงไปคือพับเลยครับ
งั้นเราไปใส่ชุดมันได้ปะ
เออมีกฎไหม
ไม่รู้อะ
ประเทศเนาะ
เอาก็ไม่ทางการนะอันนี้เอาไม่ได้อะโอเค
น่าน่าจะประเทศ
ครับ
ข้างล่างเขาสั่งข้าวครับ
ข้างล่าง
ไม่ไม่ส่งครับไม่ให้
รู้ละ ห้องอยู่ตรงนี้ใช่ปะ กองแต่แต่วะเออตรงตรงตรงไปตรงตรงแตงอ่ะ กองแต่แต่วะอ่ะตมันมันมันนะนะ อยากกระทืบ น้องๆกูเหรออยากกระทืบเพื่อนกูเหรอยากหน่อยพอดีว่ากูเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงอะไร รู้จักกูมาน่ารู้จักนิสัยกูนะ อีน้อง จะเหลี่ยมควยอะไรมึงร้อนเองอ่ะเฮียใครทำอะไรมึงไอ้รั่ว เฮียติงตองเอ้ยไอ้
Hard to breathe, but that's alright.
ว่าน้อง
เนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี่ยทีซี
ไหนวะ
เนี่ยอยู่หน้าทีซีเลย
ไม่เอา
คนขายเลขสี่หกสองครับ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วผมต้องทำอะไรต่อ
คุณก็กดใช้บัตรแล้วก็กดกิฟต์ให้อ่ะฝ่ายไง กิฟต์กุญแจให้
เนี่ย มานอนอีกแล้วพี่มานอนอีกแล้ววิลลี่เนี่ย
กดกดใช้บัตร
ไปไหนกัน เฮ้ยอย่าขโมยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนมึงเอาโดนคาทีซีเลยนะ
มันมันบอกมันบอกว่าสองทุ่มครึ่งมันต้องไปแล้วมันบอกเนี่ย
ใครวิลลี่เหรอ
อะไรมันเอาอีกแล้ว
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
สามทุ่มก็ได้
สี่ทุ่มไอ้สัตว์
เออไปหอมงานสี่ทุ่ม
เวลากำลังดี
ขโมยไม่ได้
เขาเรียกว่าเวลากำลังโพเพใช่ไหมเวลากำลังโพเพ
ใช่แต่ถ้าไปเปล่าไม่รู้นะอีกอย่าง
ไม่มาขโมยไม่ได้หรอรถพวกมันนะเรามีเรื่องกับมันนะ
ไม่มันทีซีเดี๋ยวโดนปรับสามแสนไง
ตอนนี้เขา
อีกละอีกละปรับอย่างเดียวเออาปรับ
ตอนนี้ตอนนี้เขาโหดแล้วนะเขาบอกเลย
พี่เจว่าไง อ๋อไม่ อันนี้หนูทำเรื่องเพจโน้ตแต่ว่าข้างล่างอะพี่ลงไปคุยกับอันแฟร์ให้หน่อย
ไอ้นั่นคุยอยู่นี่เขาถามว่าทำเรื่องไม่ได้
เนี่ย ทำไมกดใช้บัตรไม่ได้อะค่ะ
ผมกดใช้แล้วไม่
ทำเรื่อง
ไม่มีอะไรแบบขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ ที ซี
ครับติดต่อเรื่องอะไรคะ
กิฟขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ผมเป็นเจ้าที่มาจากหน่วยกองกำลังพิเศษนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาครับ
อ๋อ อันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ผมมาเป็นเอ่อทหารรับจ้างพิเศษครับผมหน่วยรบ
มือ sniper ครับ อันนี้มือ sniper ครับคนขวาพี่ผมเอง
เวลากลางคืนเนี่ยไม่ค่อยอยากนอนตื่นดื่นเช้าฟ้าสว่าง
ผมมาสมัคร ที ซี ครับ
บัตรโอรสมัน
สวย
มันกดใช้ไง
สมัครเหรอเขายังไม่เปิดรับสมัครเลยอ่ะ
อ้าว
เออ
ต้องรอดู
ความสามารถเยอะนะทำได้ทุกอย่าง
จริง
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
จะให้ทำอะไรอะครับ ทุกอย่างไงทุกอย่าง
เราต้อง present เดี๋ยวว่าเราทำอะไรได้บ้าง
เราจะให้ทำอะไรอะครับทำได้ทุกอย่างไง จะให้ทำอะไรล่ะทำได้ทุกอย่าง
เป็นให้เธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริง
งานร้านดีกว่าเว้ยเชียว
จริงไหมครับทีซี
ถ้าจะสมัครอ่ะมันต้องรอเนี่ยประกาศในนิตยสารอ่ะ
พี่ประกาศให้แน่
เอ้ย
ไม่ได้
ก็ผมจะสมัครเนี่ย
ทำไมดื้อจังเลย
ผมรับจ้างเป็นคนคัดกฎให้ทีซีสิบสองบรรทัด
เรียนกฎหมายมา
ผมจบอันนี้มาแพทย์อะ
แล้วอันนี้ อาร์ ที ซี ครับ
ฮะ
ใครใครใครคุมครับ ที ซี ใครคุม
ทำไมเหรอคะ
ผมจะไปยื่นใบสมัครครับ
ก็เขายังไม่รับสมัครไง
อ๋อผมตอบไม่ตรงคำถามนะ ถามใครคุมเนี่ยเอา
เป็นไรเพื่อน
เอาแข้งขาอ่อน
อะไรผมอ่ะ
ไม่กินน้ำอ่ะ
จะคุยกับผมไหมครับ เห็นว่า
เต็มอะ
ผมไม่ไม่มีอะไรคุยใช่ไหมผมได้ไปไง มีอะไรคุยไหมครับ
ทำไมเรียกเรียกเขามาหรือเปล่า
ใช่ก็เรียก
เออ
มาคุย
เรียกมาปะรู้สึก
เออเรียกมาทำไมอ่ะ
มีเทซีแปดอ่ะ
ผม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 
เออนั่นแหละ
มาสมัครครับ สมัครงาน
นั่นแหละเทเทซีแปดอันนี้ อันนี้ผม
ยืนที่นี่นะเพื่อนสตีฟ
อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
อันนี้เราซื้อก่อนหรือซื้อหลังครับซีแปด
ซื้อ อันนี้ซื้อก่อนลดโล
ไม่มีอะไรจะคุยใช่ไหมครับ ผมไปนะดีซี
ทีซีผมมาสมัครเนี่ย
ไปดีกว่าเรา ไปหาเช้ากินค่ำต่อดีกว่า
ไปเพื่อนไปเพื่อน
ไม่ได้ปล่อยแล้วครับชิวๆเนี่ย
เจสพี่คันเจสมาตรงนี้คันนี้เพื่อน มาคันไหนวะเนี่ย
อ้าวทำไมเต็มอ่ะ อ๋อ อ้าว
ไอ้โจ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 มาคันนี้ได้โจ
เฮ้ยนั่งผิดคัน หรอหรอพี่เจพี่เจได้ยินไหมพี่ นั่งผมผมนั่งผิดคันพี่ผมผมมานั่งคันของพวกมันเนี่ยพี่ โดดไม่ได้พี่มาล็อกรถ ใช่พี่ช่วยหน่อยได้ไหมพี่ ตอนนี้อยู่หน้าทีซีพี่เขาขับอยู่เนี่ยทำไงเนี่ย โดดโดดไม่ได้พี่ขอล็อกรถครับพี่ มันมันโดดไม่ได้พี่ขอล็อกรถอ่ะคือขอล็อกรถอ่ะ ใช่ใช่ตอนแรกผมนึกว่าพี่จุงเว้ยหัวโล้นอ่ะไม่ใช่พี่จุงเหรอวะ ผมผมอยู่รถเขาอะเอาไงต่อ เขาขับล็อกรถอะ มีสามคนพี่ ได้ได้พี่
ฮัลโหลครับ อันนี้เพื่อนพี่ติ๋มหรือเปล่าครับ พี่ติ๋มไม่มาเหรอ
รอรอรอได้ยินป่ะคนในวอได้ยินป่ะ
ฮัลโหลครับ
คนในวอได้ยินป่ะมาผมผมนั่งรถผมนั่งรถของของมันอยู่อะมามามาหน่อยดิเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไทยคานดำเนี่ยเห็นป่ะ ผมผมผมอยู่เนี่ยหน้าหน้าร้านเนี่ยพี่ ที่มีทากาเย็นเนี่ย แต่ว่าผมผมลงรถไม่ได้พี่เอาไงดีวะ ผมอยู่รถของมันอะผม จัดไปพี่จัดไป
เกินปะเกินปะ
นะวัยรุ่น
อันนี้ครบใช่ปะโอเคงั้นพี่ไป
มาทำไมเนี่ยไอ้อ้วนมันเกินแล้วไอ้อ้วน
ก็เฮียวินมันพิมพ์ดักแชทอะไอ้ควาย เฮียหัวหมีสัตว์
ไม่เข้าวอล่ะ
ไม่เข้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่บนรถมันอะมันลงไม่ได้ว่ะมันล็อกรถอะ ได้ได้พี่ เรียบร้อยพี่เจเรียบร้อยทำทำเสร็จแล้วพี่ แต่ว่าผมไม่ได้ได้เล่นนะพี่ผมอยู่บนรถมันนะพี่ โอเคครับโอเค
ผมชุบพี่ยูอยู่
ดูเลย ดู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 นะ
เดี๋ยว
ตายตาย
ดูดูดู
ตายสอง
ดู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 
ใช่ไหนใช่ไหน
ยังพี่เล่นอยู่พี่ เพื่อนเราเพื่อนเราไหวอยู่พี่ เพื่อนเราไหวพี่ชนะชนะชนะ เออยัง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 ไม่ชนะร้อยพี่ยังไม่ชนะร้อยมันชูกันอยู่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะชนะนะอะไรนะพี่ผมอยู่บนรถมันนี่ไง เนี่ยเออเนี่ย เนี่ยรถมัน
ชุบปางแล้วสามล้อชุบปางแล้ว ชุบปางแล้วชุบปางแล้ว
ถ้าเขาด่าก็ร้อนใครร้อนวะ กูร้อนเหรอเนี่ยเล่นมาจะอาทิตย์ละกูร้อนเหรอวะกูไม่ร้อนเลยนะ ผมไม่ร้อนเลยนะครับพี่ชาย ไม่มีวันไหนที่รู้สึกว่าร้อนเลย วิลลี่เล่นทำไงเนี่ย โอ้ ผมเล่นเองเนาะ เจอพระเอกแล้วเบื่อพระเอกว่ะไอ้เหี้ยพระเอกไม่ชอบมาอีกแล้วโว้ยเบื่อพระเอกว่ะ มันลงไปแล้วสวยไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยอดเล่นในควาย อดเล่นอดเล่นไปชั่วโมงนึงอะเอาง่าย
ไอ้เหี้ยวิลลี่มันอยู่ไหมน่ะวิลลี่
อยู่
เปล่า
อะไร สองแก๊งนี้เขาหมั่นกันปะ
ไม่รู้เขามันอะบอกว่าพี่
ๆก็เล่น รอบหน้านะบุกรอบหน้า กูคุยกับไอ้นี่มาแล้ว
เอามันเหม่อ
กูไหน
มันเหม่อมันเหม่อมันเหม่อมีตัวเหม่อ
ไหน
ไม่ไม่เหม่อละ
รอบหน้าอะไรวะพี่รอบหน้าอะไร
รอบหน้าเดี๋ยวเราลงไปปิดตัวชุบมันอะเดี๋ยว
ได้เหรอ
ได้ดิคุยทางการแล้ว
ลืม เนี่ยวันนี้มันเก็บตัวชุดมาแล้ว
เก็บเก็บบัตรไว้
ไม่แต่กูชนรถแม่งเข้าปั๊มอ่ะระเบิดตายหายหมดอ่ะ
ดีปะ ไม่ไม่เราไม่ได้เล่นร้านเรามากระทืบคนเฉยๆครับก็แม่งเข้ามาร้านเองอะ ทำไงได้อะ
นี่มันช่วงกิจกรรมอยู่ แต่รอหลังกิจกรรมมาเพื่อน ลั่นอ่ะ
เจนเจม
ขโมยรถมันได้ปะ เนี่ยซ้ายเนี่ย
มึงลองโดนแทงอ่ะมึงลองรถด้วยว่าไอ้เหี้ย เอาชัวร์เดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยวกูตามปั่นประสาทแม่งทุกที่เลยกูวางลำโพงแบบเดี๋ยวแม่งเจอกู เอ้ยรอสลับเบาะด้วยนะถ้ามา
ได้ได้